เอารูปเราไปลงคู่เบลล่าแล้วบอกว่าหน้าเหมือน
หน้าเหมือน <laughs>
โอ้ <laughs> เราควรจะดีใจดีไหมเนี่ยก็เห็นเหมือนกันครับที่ เอาหน้าผมไปแล้วก็บอกว่าเหมือนเบลล่ามาก
เออ
เหมือนนะพี่
เออหวานหน้าเราหวานเท่าไหม
ครับไม่รู้เหมือนกันพี่คือบางคนบอกว่าคือวันนั้นน่ะเราไปงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของครีมกันแดดแล้วมันเป็นสินค้าที่มาจากเกาหลีอะไรเงี้ยการแต่งหน้าการทำผมอะไรเงี้ยแล้วผมไม่เคยทำผมแสกข้างเปิดหน้าแล้วแบบหน้ามี
เออ
shimmer นิดนึงอะไรเงี้ยครับมาก่อนแล้วพอถ่ายรูปออกไปมันก็เลยแบบดู
คล้ายๆ
หน้าหวาน
เออ
ครับผม
เราดูแล้วเหมือนไหมคะคุณ
พอเขา เออ
เราเห็นแล้วเหมือน
เออ
ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่อาจจะด้วยเราหน้าหวานอะไรเงี้ยครับหรือถ้าเกิดว่าเอาผมไปใส่วิกติดขนตาแล้วทาลิปสติกสีแดงก็อาจจะ
เออ เออ
ใช่ก็ได้มั้งครับครับผม
เออ
หลายคนก็แซวว่าพี่พุฒิไปทำอะไรมาอีกอะไรอย่างงี้
จริงๆว่า ทำอะไรมาอีก
ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ทุกอย่างเหมือนเดิมปกติเพียงแต่ว่าคือการแต่งหน้ามันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็การทำผมด้วย
เออ
เออ
มันก็เลยทำให้หน้าเราเปลี่ยนครับครับผม
ก็ต้องคอยระวังไว้ฮะทีนี้เวลาจะแต่งหน้า สไตล์นี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวดูหวานไปอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำวันนั้นคือลูกค้าเขาอยากให้ภาพเราออกมาเป็นแบบเกาหลีเกาหลีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับดังนั้นคือเราก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับผมครับผม
เหมือนกับเราเนี่ยคนจะโดนจับคนจะจับจ้องเราตลอดเวลาไปทำโน่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาเราเบื่อไหมพูด
นั่นน่ะสิพี่บางทีผอมลงก็บอกว่าผมไปทำอะไรมาเพิ่มหรือบางทีอ้วนขึ้นนี่ต้องไปฉีดอะไรมาแน่ๆเลยอะไรเงี้ยครับมันคือจริงๆแล้วมันก็มีช่วงเวลาที่เราผอมมากๆมีช่วงเวลาที่เรากินเยอะแล้วก็เกลืออาจจะเยอะเกินไปอะไรเงี้ยหน้าก็อาจจะบวมบ้างแต่ก็ยังคงยืนยันคำเดิมครับว่าเราทำแค่ตาอย่างเดียวบอกชัดตรงนี้จมูกแก้มเกิ้มอะไรเงี้ยครับไม่ได้มีไปเหลาคางไปตัดคางหรืออะไรแน่นอนครับผมมาพิสูจน์กันได้
เออ อืม
แอบนอยไหมคะพี่มีแต่คนจับตาอยู่เนี้ยกับหน้าเรา
เออไม่จบเลยสิ
ถามว่าน้อยไหมมันเซ็งมากกว่าครับครับผมคือเราก็บอกในสิ่งที่เราทำจริงๆเราก็ไม่ได้โกหกอะไรเงี้ยฮะครับสุดท้ายแล้วใครจะวิจารณ์ยังไง
เออ
ก็แล้วแต่ครับเอาที่สบายใจครับผม
ช่วงนี้เหมือนคล้ำขึ้นไหมคะพุทธ
ดำเลยแหละครับไม่ค้ำหรอกครับครับผมก็ถ่ายละครส่วนใหญ่แล้ว
เออ
location มันอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็กลางแจ้งอะไรเงี้ยครับบางทีเจอแสงแดดทุกวันอะไรเงี้ยมันก็คล้ำไปเรื่อยๆแล้วมันก็กลับมาขาวยากนิดนึงครับช่วงนี้ครับ
ดูแลตัวเองยังไงพูดคือแบบนี้
แบบนี้ฮะ
อืม
ก็ทากันแดด
อืม
เยอะๆอะไรเงี้ยพอกมันเข้าไปครับผมอย่างน้อยๆมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งดีกว่าไม่ทาเลยเคยไม่ทาเลยแล้ววันนั้นถ่ายที่บางปูแล้วถ่ายบนสะพานร้อนๆอะไรเงี้ยครับกลับมาดำเลยครับครับ
ทั้งที่ยืนยันว่าเราไม่ใช่เป็นคนสำอางขนาดที่แบบว่า
เราก็เป็นคนลุยๆนี่แหละครับแต่ว่าด้วยบุคลิกภาพหน้าตาเราบางทีโดนจับแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยมันก็เลยดูกลายเป็นแบบเป็นผู้ชายสำอางแต่จริงๆแล้วเราก็เป็นคนลุยๆคนหนึ่งครับ
มันต้องดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นไหมคะพุฒิ
จริงๆก็อยากดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ว่าไม่มีเวลาเนี่ยเป็นสิวเนี่ยยังไม่หายเลยครับครับผม ครับ
เอออย่างนี้ต้องให้พี่จุ๋ยดูแล
โอ้ขานั้นเขาก็งานยุ่งครับคือเอาต่างคนต่างมีเวลาดูแลตัวเองแล้วถ้ามีเวลาเหลือหรือว่าต่างคนต่างว่างแล้ว พร้อมกันอะไรเงี้ยก็ค่อยดูแลกันว่ากันไปเป็นแบบเป็นวันๆไปดีกว่าครับ
อืมอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ